ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนแบตตัว iPhone นะนะฮะ อันนี้เราสาสามารถซื้อได้นะครับ ตามร้านพวกร้านตู้อะนะซื้อได้เหมือนกัน แล้วก็หรือใครจะสั่งตามช็อป Online ก็ได้ครับ ราคาไม่แพงมาก ร้อยกว่าบาท สองร้อยก็มีนะนะแบต เอ่อผมไม่มั่นใจว่าแบตตัวนี้มันเท่าไหร่นะ มีบอกหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะพันแปดนะครับ ไม่ได้เป็นแบตลีซิงนะ นี่นี่พันแปดนะครับ เห็นเนาะเออ ก็เป็นแบตพันแปดนะครับ ส่วนพวกไขควงนะครับ พวกไขควงเป็น เขาเรียกว่าน่าจะแบบแบบทอล์กมั้งนะฮะ มัน ไม่โฟกัสให้นะฮะ ให้มาสามอันเลยผมก็ไม่เข้าใจเลยให้เยอะจัง อันนี้คือเขาเขาให้เป็นแพ็กเกจเลยนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยให้เป็นแพ็กเกจเลยนะนะครับ ให้มาสามอันเลยงงนะ แล้วก็ไอ้พวกแฉกนะครับ ใช่ไหมเรียกว่าแฉกเนาะ เออ นี่นะครับที่งัดจอออกมานะครับ ให้มาสองชิ้น แบบต่างกันหน่อยหนึ่งนะครับจุกนี้ไว้ดูดจอขึ้นนะ คิดว่าไม่น่าจะได้ใช้หรอกครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้มันก็เก่าแล้วนะ เป็นของ iPhone 6 นะนะครับ เออ โฟกัสกันมันไม่ยอมโฟกัสให้ นี่เป็นกาวนะครับ เป็นกาวที่ใช้สำหรับ ติดแบตกับเครื่องนะครับ แบบเอาแปะปุ๊บแล้วก็วางในเครื่องอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงทำยังไงนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปก็อย่าลืมปิดเครื่องเนาะ แล้วก็ถอดเคสด้วยนะครับ ถอดเคสออกนี่นะ iPhone 6 ฉบับร้อยปีที่แล้วนะครับ จอนี่ก็เปลี่ยนไปรอบนึงนะ <laughs> ส่วนวิธีการนะครับ ต่อไปเราก็จะถอดน็อตสองอันนี้ออกมานะครับ สองตัวที่อยู่ตรงเสียบชาร์จเนี่ยนะครับ หมุนมาทางนี้นะ หมุนเข้าหาตัวนะครับ ถ้าเราเทียบตามนี้นะ อันนี้มันคือตามเข็มนาฬิกาใช่ไหม หมุนตามเข็มอะนะครับ โอเค คือไอ้ที่ให้มาสามอันเนี่ยผมเก็ตแล้วนะฮะว่าบางอันมันก็สามารถได้บางอันก็สามารถใช้ไม่ได้นะนะครับ นี่ก็เป็น first time ผมเหมือนกันนะ <laughs> นะครับ ดูซิว่าจะเจ๊งหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดผมลงคลิปนี้ไปก็แสดงว่า complete แน่นอนนะครับ <laughs> อ่ะ ก็ ใส่นี่เนาะนะครับ แล้วก็หมุนเข้าหาตัว ไม่ออกวิ ออกยากจัง ตอนนี้แบตก็เริ่มบวมแล้วนะครับ เจ็ดสิบกว่า คือแบตบวมจัด จะระเบิดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย อืม หมุนออก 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 อืม <laughs> เออ อยู่ตรง นี้ละกันนะ จะได้เห็นง่ายๆ นี่ด้วย นะครับ อืม ออกมาแล้ว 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 อืม ต่อไปนะครับ เราก็จะ เอานี้ออกนะครับ เอาเครื่องนี้ออก หมายถึงว่าเอาจอออกไปนะฮะ แต่ว่าไม่ต้องออกให้หมดนะนะ เพราะเราจะเปลี่ยนแค่แบตเฉยๆนะครับ เดี๋ยวขยับแบตก่อนแป๊บนึง นะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวดูดมันก็ช่วยได้จริงแหละนะครับ ตัวดูดอ่ะมันช่วยได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันใช้ไม่ได้นะ ก็เอาตัวนี้ไปช่วย ดันตามขอบเครื่องก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยวผม ลองดู ง่ายเลยครับ ดึงออกง่ายๆ ดูดดี อืม ไม่ต้องใช้ตัวช่วยเลยครับ ดูดได้เลย ก็ ระวังสายแพรอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ อืม อันนี้ก็ สองตัวนี้นะฮะ น็อตสองตัวเนี้ยนะฮะ ออกไป นะ ก็เราต้องการแค่ขั้วแบตเฉยๆนะครับ ที่ต้องเอาออกนะผมให้ดูชัดๆนะครับ แค่สองตัวนี้นะนะครับ เออ อืม อันนี้น่าจะได้นะครับ อืม อันนี้อยู่ข้างบน จำให้ได้นะครับ ตำแหน่งเผื่อไม่เท่ากันนะ นี่ด้วย ไขควงนะครับ บางอันมันไม่เท่ากัน ปากมันไม่เท่ากันบ้างผมไม่มั่นใจว่าคืออะไร นะครับ เพราะงั้นก็ระวังด้วย จริงๆ ถ้าซื้อตามเซ็ตตามร้านมันก็มีให้ครบแหละครับ ก็สุ่มๆเอาแล้วกันว่าไหนใช้ได้ไม่ได้นะนะครับ อืม ทีนี้ก็ น่าจะหมดแล้วครับ นี่เอาฝานี่ออกไปนะครับ ครับ เอาขั้วแบตออกนะ นะครับ ขั้วแบตอยู่ตรงไหน ขั้วแบตตรงนี้นะครับ ก็เอาออก ใช้เล็บได้ไหม ลองดู น่าจะยากนะครับ ปากแบนแล้วกันนะ อืม ออกแล้วนะครับ ร้อยขั้วแบตออกไปแล้ว แล้วก็ใช้ตัวนี้ช่วย ก็ได้นะครับ จะได้ ง่ายขึ้นนั่นเอง ในที่สุดมันก็ออกมานะครับ สาเหตุที่มันไม่ออกมานะ ก็ว่ายกาวเนี่ยนะครับ แล้วก็สภาพแบตที่ค่อนข้างจะแย่นะครับ ดูสภาพแบตผม โอ้โห เละตุ้มเป๊ะมากครับ แบตลีออน เซราแอปเปิลนะครับ แล้วก็ดูข้างหลังดิ บวมพร้อมแตกมากระเบิดได้มั้งเนี่ย โคตรจะแบตนะครับ โอเค ของใหม่เราก็พร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะลุย นี่เป็นกาวเก่าเลยนะ อาจจะเคลียร์มันสักหน่อยนะครับ แต่น่าจะยาก สรุปก็ นะ สรุปก็ ออกเถอะนะครับ กาวอะนะ <laughs> สภาพมันก็น่าจะดีกว่าเยอะเลยนะครับ ก็จะได้ใช้ตัวใหม่แบบดีๆหน่อยนะนะครับ ก็ลอกพวกนี้ออกเลยนะ พวกกาวนะ เออ กาวอะไรวะ พลาสติก เออ นั่นแหละ อ๋อ มันเป็นซองนะ มันเป็นซองนะ เป็นซองนะ ก็น่าจะหยิบง่ายๆอย่างนี้แล้วมั้ง เออ หยิบง่ายๆเลยครับ หยิบกระเป๋า แล้วก็หยิบขนมปังออกมานะครับ แล้วก็เช็คหน่อยก็ได้นะครับ มันก็จะท่านี้ถูกไหม สไลด์แอปเปิลเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณท่านี้ แล้วเราเวลาแปะแล้วก็ แปะไงอ่ะ อืม แปะอย่างนี้เลย นะครับ ใส่อย่างนี้ อืม ก็แปะอย่างนี้เลย เนาะ ใช่ไหม ใช่ นะครับ โอเค แต่ว่าก่อนอื่นเราก็แปะข้างล่างก่อนนะครับ กาวสองหน้าตัวเนี้ยนะครับ แปะข้างล่างไป เป็นสองหน้านะนะครับ แปะตรงนี้นะ ผมก็ตัวนี้ออกก่อนนะครับ อ่ะ <laughs> ก็จะเละๆหน่อย แปะ ก็แปะแล้วนะครับ ก็ลอกตัวนี้ออกมา สภาพ รับไม่ได้ อันนี้นะ ใส่เข้าไปแบบนี้ จะได้แน่นๆ ครับ เรียบร้อย นี่ก็ ใส่ที่ของมันนะครับ ปึ๊บ อ๋อ ไม่ลง เฮ้ย พี่ เริ่มมืดแล้วนะ เอาต่อไปเราก็เอาเดิมกลับมานะครับ ใส่ที่เดิมมันนะ ด้านไหนวะเนี่ย น่าจะด้านนี้นะครับ ใช่หรือเปล่า ใช่สิ เยี่ยมสิ ไม่เข้าไง อืม อย่างดีมาก แบบเยียบยน โอเค เรียบร้อยครับ คือแบบเอาจนมืดอ่ะ อ้าวติดเลยเหรอ ว้าวดีนะเนี่ย ก็นั่นแหละครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี อืมผมเอาน็อตใส่ก่อนนะครับก็ถือว่าผ่านแล้วนะ ถือว่าติดแล้วเดี๋ยวผมให้ดูสุขภาพแบตนะครับว่าขึ้นร้อยหรือเปล่า เข้าละ โอเค เรียบร้อยแล้วก็หนึ่งจุดนะ เข้าไป จบกันสักทีนะมึงกับกูเนี่ยอืม <laughs> ก็เอานี่ออกครับ ร้อย ปิดให้แน่นนะเออพวกจอพวกอะไร นะครับอืม ร้อยแบตหกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวผมไปดูนั่นนะ แบตเตอรี่อีกรอบหนึ่ง พูดแบตเตอรี่เลย ต้องรอก่อนนะ อ่านี่ก็คือสภาพแบตเตอรี่นะครับ maximum capacity หนึ่งร้อย เรียบร้อยนะครับก็ เอ่อหวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับคลิปนี้นะครับที่ติดปัญหาไปทั่วเลยนะครับ เป็นมือใหม่ที่แท้จริง <laughs> โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ